สวัสดีช่อง vios มือ2นะครับ vios 1.5 TRD Sportivo นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับเต็มลำเลยนะครับถูกต้องตามอัตลักษณ์ของ TRD ทุกจุดนะครับคันนี้นะครับสวยยังไงนะครับตามดูให้จบคลิปนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vios มือ2นะครับผมบีมเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยศรีไทย 68 แยก 1 นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเป็น vios นะฮะ 1.5 ตัว TRD นะครับ Sportivo นะครับชุดแต่ง TRD รอบคันเลยนะครับผมนะถูกต้องตามอัตลักษณ์ทุกจุดนะครับชุดแต่งล้อและก็ภายในนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัว TRD นะครับรวมไปถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับสัญลักษณ์ของ TRD Sportivo นะครับผมนะคันนี้นะฮะราคาอยู่ 279,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับใครที่กำลังมองหารถ ประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งในเมืองวิ่งนอกเมืองนะครับวิ่งต่างจังหวัดได้นะครับคันนี้ทนสุดๆเครื่องเกียร์ทนมากนะครับผมสำหรับ Toyota Vios นะครับผมนะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับอยากรู้ว่าคันนี้เนี่ยมีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง vios มือ 2 ไว้ด้วยครับผมนะฮะ หรือนะครับสนใจคันนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ที่ 093 นะครับ 269 9898 นะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมหรือนะครับ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับใน Line แอดนะครับมีแอดนำหน้านะครับ ที่ LNG นะครับ LENG นะครับขออภัยนะ LENG นะครับ423นะครับเล้ง423นะครับตาม Line แอดที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมอย่างละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Vios นะครับ 1.5 TRD คันนี้นะครับ นะไปดูกันเลยนะตัวนี้เป็นตัว2ปี 2012 นะครับเกียร์ออโต้นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นตัวโฉมปี 2012 นะฮะจะเป็นลิ้นอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นกระจังหน้าอย่างนี้นะครับไฟหน้านะครับนะออก smoke นิดหน่อยนะครับออก smoke นิดหน่อยแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคม นะครับ เป็นหลอดธรรมดานะครับหลอด ฮาโลเจนธรรมดาชุดแต่งนะครับมีมาให้นะรอบคันเลยตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัว TRD ด้วย นะครับนี่นะครับแท้นะครับ ชุดแต่งแท้รอบคันนะ TRD นะครับผม นะเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆนะครับตามกันมาครับนะข้างหน้ามี ตัวเจาะรูหูลากให้ นะครับ ส่วนล้อนะครับตัวนี้ได้เป็นตัว แม็กของ TRD นะครับขนาด15 นิ้วนะครับสัญลักษณ์ของตัว TRD เนี่ยอยู่นี่ นะครับจะเปิดไฟให้หน่อยปุ๊บ นี่นะครับแล้วก็ ตัวปิดดุมล้อนะครับตัว TRD สัญลักษณ์อยู่นี่นะครับคันนี้ได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับเดซิเบลนะครับเนี่ยยางตัวนี้เนี่ย ใช้แล้วค่อนข้างเงียบนะครับถูกออกแบบมาให้ ค่อนข้างเงียบนะเวลาใช้งานนะครับถึงได้ชื่อว่าตัวเดซิเบลนะครับเป็นยาง 185 60 15 นะครับ นะฮะ185 60 15 ให้ความนุ่มนวลอยู่นะครับให้ความนุ่มนวลอยู่ในซุ้มล้อนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมนะครับสปริงขดเดิมแล้วก็ในเรื่องของ ตัวโครงสร้างนะครับอย่างที่เห็นเลยครับเดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีตัดต่อนะครับผมรถเพชรยนต์นะครับเราการันตีในเรื่องของ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับทุกเล่มนะครับทุกคันสามารถโอนกันได้นะครับตามกฎหมายเลยนะครับผมนะฮะส่วนต่อไปสติกเกอร์นะครับ TRD นะครับด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งนะครับมีมาให้นะ TRD นะอย่างนี้เลยนะครับ ชุดนี้เนี่ย ที่เป็นสีขาวของ TRD Sport Evo นะครับสำหรับรถสีขาวนะครับภายในจะเป็นสีออกส้มเหลืองนะออกส้มนั่นเองนะครับคันนี้มี wet guard มาให้นะครับมี wet guard มาให้ผมพาชมรอบคันก่อนนะครับนะดูความสมบูรณ์นะดูล้อหลัง ดูชุดล้อหลังครับ นี่นะ ล้อหลังวงอย่างนี้เลยนะครับไม่มีถลอกเลยนะพี่ดูนะครับ สัญลักษณ์ TRD นะครับหาสมบูรณ์แบบนี้นะค่อนข้างยากนะครับพร้อมยางโยโกฮาม่าเดซิเบลด้วยนะครับ ดูภายในสักหน่อยนะครับโช้คเดิมนะฮะโช้คเดิมนะครับภายในโครงสร้างเดิมนะครับภายในโครงสร้างเดิมนะเป็นสีขาวนะครับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่ง ติดมากับตัวรถเลยนะครับผมนะ นี่สัญลักษณ์ของตัว TRD ด้วยนะครับ นะแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวท้ายนะครับ TRD Sport Evo นะครับมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ นะแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับนะสวยมากนะครับคันนี้นะใครที่กำลังมองหา รถออกแนว sporty sporty นะครับ เครื่อง 1,500 ซีนะครับเครื่องทนเกียร์ทนประหยัดน้ำมันนะครับที่รู้ว่าประหยัดน้ำมันเพราะว่า ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัว vios นะครับเครื่อง 1NZ เครื่องทนเกียร์ทนจริงนะครับผมนะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับมี 14 โลลิตรให้เห็นนะครับสำหรับต่างจังหวัดนะครับผม นะ ดูล้อวงนี้ครับ นะ โอ้โหพี่เอ้ย นะฮะ มีสะกิดมานิดนึงนะครับมีสะกิดมานิดนึง ค่อนข้างสมบูรณ์นะผมว่าเกิน 90% นะครับ นะสำหรับตัวโครงสร้างภายนอกนะครับ ถ้าดูคร่าวๆนะครับจะอยู่สภาพนี้เลยนะครับ ฟิล์มติดให้มาประมาณ 60 นะครับผมน่าจะ 60 นะ 60 รอบคันด้วยนะครับ นะฮะก็เน้นใช้งานในช่วงของกลางวันนะครับกลางวันก็จะไม่ร้อนเลยนะครับกลางคืนนะถ้าผมมองด้วยตาอย่างเงี้ยนะฮะกลางคืนอาจจะต้องใช้ลดกระจกลงมาหน่อยนะครับถ้าถอยหลัง นะครับ60นะผมว่าประมาณ60โอเคเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันครับ มาครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับที่โดดเด่นและก็สะดุดตาเลยทีเดียวก็คือสีส้มนะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ TRD นะครับอีกหนึ่ง สัญลักษณ์นะครับที่มีมาให้นะแล้วก็มองว่า ต้องมีนะครับสำหรับตัว TRD Sportivo นะครับนะฮะถูกต้องตามอัตลักษณ์จริงๆนะครับเนี่ยจะต้องปักอย่างนี้นะครับ TRD Sportivo นะครับนะฮะทั้ง2เบาะเลยนะครับเบาะ ฝั่งคนนั่งด้วยนะครับแล้วก็เดินด้ายสีส้มนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะพวงมาลัยเหมือนกันนะครับนะฮะทุกจุดนะครับต้องเป็นตัวตกแต่ง TRD นะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กมาให้2ใบนะครับหัวเกียร์เช่นกันนะครับหุ้มหนังแล้วก็ได้เดินสีส้มนะครับ พร้อมกับ ผมมองว่าเป็นตัว Kevlar นะคาร์บอน Kevlar นะครับทำให้เป็น ลายสีส้มนะครับนี่คาร์บอน Kevlar นะครับสำหรับตัว TRD นะครับเข้ากันหมดเลยนะครับ เข้าชิ้นส่วนเนี่ยทุกอย่างจะเข้ากันหมดเลยนะฮะจะมองเป็นสีส้มในโทนเดียวกันนะครับ สำหรับตัว TRD นะครับจอเป็นของตัว Toyota นะครับมีมาให้จากตัวโรงงานเลยนะฮะก็เป็น CD ธรรมดานะครับเสียบ USB ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมีการ์ดมาให้นะครับตัว SD card นะครับแอร์เป็นปรับมือนะครับธรรมดานะครับเน้นใช้งานนะครับเกียร์ออโต้ นะฮะเกียร์ออโต้ยังเป็นตัวเกียร์ออโต้ที่เป็นชุดของ 1NZ อยู่นะครับตัวนี้มี power outlet มาให้นะครับ แล้วก็ ปุ่มไฟหรี่นะครับด้านล่างนะครับไฟหรี่ด้านล่างก็คือตัวไฟสปอตไลท์นะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับระบบไฟฟ้าค่อนข้างไม่เยอะนะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ ความสวยงามเป็นหลักนะครับสำหรับ 1.5 ตัว TRD ในยุคนั้นนะครับนะฮะขึ้นชื่อว่า TRD เนี่ยไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Racing Development นะครับศูนย์พัฒนาในเรื่องของการ ความสวยงามแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ของ Toyota นะครับนะฮะ ในเก๊ะนะครับมีมาให้นะคันนี้ผมบอกได้เลยครับเป็นถ้าลูกค้ารับ ซื้อในนะครับในลำดับต่อไปนะ จะได้เป็นรถมือ2โดยแท้นะครับนะฮะจากลำดับเล่มแล้วนะครับผมนะ เจ้าของเดิมนะครับในลำดับที่2นะครับเดี๋ยวขอดูกล้องให้ชัดแป๊บหนึ่งนะฮะ ลำดับที่2นะครับเป็นของเจ้าของเดิมนะครับนะฮะลำดับที่1เป็นของไฟแนนซ์นะครับที่เจ้าของเดิมเขาจัดไฟแนนซ์ไว้นะครับลำดับที่3เป็นของเพชรยนต์นะครับลำดับที่4ก็คือคุณลูกค้าที่จะได้คันนี้ไปนะครับก็เท่ากับว่าในการใช้งานของรถคันนี้นะครับลูกค้าจะได้ เป็นลำดับที่2โดยแท้นะครับเพชรยนต์เนี่ยมีชื่อในทางทะเบียนเป็นลำดับที่3ก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับมาเร็วๆกันเลยนะครับ กุญแจก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยกุญแจดอกนี้นะครับโอเคเดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับ รถปี 12 นะครับ เลขไมล์ 180,000 นะครับ 180,000 นะครับ ผมถือว่ายังใช้งานได้เยอะนะครับ ยังเบาๆเลยนะครับสำหรับ180,000กับปี 12 นะครับผมนะฮะไม่คลอนานะครับสำหรับเครื่อง 1NZ กับเกียร์ตัวนี้นะครับผมนะของผมใช้ Vios เหมือนกันนะครับ ของผมเป็นโฉมแรกด้วยนะครับ เลขไมล์ตัวนี้ไป 300,000 แล้วนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ทนจริงๆนะผมอยากบอกนะครับ ใครที่กำลังมองหารถแบบเป็นรถคันแรกนะครับ หรือว่าเป็นรถที่แบบเราเพิ่งทำงานนะครับ อยากได้รถสักคันหนึ่งที่แบบคุ้มๆนะไหนๆจะออกรถทั้งทีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับตัว Vios นะโฉมไหนก็ได้นะครับนะโดยเฉพาะ ปีที่เป็นโฉม 12 นะฮะโฉมนี้ Gen 2 นะครับ ตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะโฉมนี้ผมบอกได้เลยว่า มีคันเดียวในโลกนะครับ มีคันเดียวในโลกจริงๆนะฮะสำหรับมันเป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะครับนะฮะไอ้คำว่ามีคันเดียวในโลกเนี่ยนะครับ แน่นอนฮะ มันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะสำหรับรถมือสองมาดูในส่วนของซอกประตูนะครับผมเนี่ยเดิมๆนะครับ สีเดิมนะไม่ได้ทำสีมานะครับไม่ได้สาดสีไม่ได้อะไรมาลูบไปมีสากนะครับผม นะในส่วนของ เลเบลนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็ลูบไปก็ เดิมๆนะครับ ไม่มีสาก น็อต หัวหมุดหัวน็อตนะครับ เหมือนเดิมนะฮะนี่หัวหมุดหัวน็อตเหมือนเดิม นะครับ ไม่มีโดนประแจขันมานะครับเนี่ยนะครับเดิมๆเลยนะสวยมากนะในซอกของประตูนะครับเนี่ยผมลูบไปไม่มีสะดุดเลยนะครับ โอเค มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนปึ๊บ อ่ะด้านหลังนะครับ นี่นะฮะเส้นสายลายเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นธีมนี้เลยนะสำหรับตัว TRD นะครับ มีสีส้มเข้ามาประกอบนะครับ แล้วก็ส่วนของ อ่ะกล้องมา นี่นะฮะด้านหลัง เป็นเหมือนฉลูนะครับ ในส่วนของความการระบายความร้อน หนังนะครับ แล้วก็เป็นผ้า นะฮะเป็นผ้าหนังผ้านะครับ อันนี้แหละคือเสน่ห์ของ ตัว TRD นะครับ นะตัว TRD นะครับ จะผสมกันด้วยทั้งเบาะ แล้วก็ จะผสมกันด้วยทั้งหนังแล้วก็ผ้านะครับนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะหนังมีให้เห็น นะครับ ด้านท้ายเป็นหนังนะครับ อันนี้มีวางแก้วได้1จุดนะครับ ผมว่าใส่เยติได้นะใหญ่อยู่นะครับ ด้านหลังก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ เบาะ ไม่ช้ำมากนะครับ เบาะไม่ช้ำมากนะครับถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะยังเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับกระจกสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ กระจกสัญลักษณ์โตโยต้ามาดูในซอกครับนี่นะ เดิมๆนะสีเดิมๆนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อนะครับเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วดูกันอีกนะ สาดไฟให้เห็นกันเลยนะครับผมด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับสำหรับตัว TRD นะครับเขาจะเอาตัว E ครับนะ ตัว E มาทำ นะมาส่วนของด้านหลังเดี๋ยวขอเปิดก่อน มาเข้าในส่วนของฝาท้ายนะครับ Toyota Vios นะคันนี้มีสปอยเลอร์มาให้นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับเนี่ยแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ Toyota Sportivo นะครับ เปิดขึ้นมาดูปึ๊บ ขอดูความสมบูรณ์ของตัวน็อตหน่อย นะครับนี่น็อตเดิมๆนะครับหัวหมุดหัวน็อตนะครับไม่โดนไขนะครับรูกลมๆนะยังอยู่นะครับแล้วก็ซีลยางพวกนี้นะครับสำคัญนะครับผมนะฮะรถที่ เวลาดูนะครับจะดูหน้าดูหลังนะครับว่าโดนหรือเปล่านะครับผมนะฮะซีลยางต้องมีนะครับนะมุม ต่างๆเนี่ยต้องได้นะครับนะฮะเม็ดอาร์คนะต้องยังอยู่นะครับแล้วหัวหมุดหัวน็อตนะครับต้องอยู่ในสภาพเดิมนะไม่ถูกแกะถูกไขออกมารูกลมต้องยังอยู่นะครับผมนะฮะรูกลมต้องอยู่แล้วก็สภาพต่างๆนะครับ เคาะไปต้องป้องๆนะครับเคาะไปต้องป้องๆนะครับ รางน้ำนะครับตรงนี้ต้องสำคัญนะครับ เนี่ยลูบไปนะครับก็ ต้องไม่สาก นะแล้วก็พวกเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับผมนะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับลูบไปต้องไม่สาก นี่นะครับเหมือนกันนะครับต้องดูให้เท่ากันนะครับเวลาดูรถนะครับกระจกเป็นของเดิมนะครับของโตโยต้านะฮะ ไร้ฝ้านะครับยังอยู่นะไม่ขาดนะด้านหลังมียางอะไหล่นะครับมาให้นะครับ นะฮะล้ออะไหล่นะครับเป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ชุดช่วยเหลือพื้นฐานนะครับแม่แรงแล้วก็บล็อกขันล้อต่างๆนะยังอยู่นะครับมีมาให้นะครับ ด้านล่างนะครับที่เห็นไปนะอันนี้การันตีได้เลยนะครับ สีทางมะพร้าวนะครับยังอยู่ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับผมต้องไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะสำหรับจุดเชื่อมต่อตัวนี้นะครับซีลทางมะพร้าวนะครับสำคัญมากนะครับการันตีเลยว่าคันนี้ไม่โดนท้ายมาแน่นอนนะครับ ด้านหลังชุดแต่งนะครับของ TRD นะครับของ TRD นะครับนี่สัญลักษณ์ TRD นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ อีกจุดหนึ่ง TRD Sportivo นะครับ นี่นะฮะ สำหรับ ตัวสปอยเลอร์นะครับ เนี่ยของเขาถูกต้อง ตรงตามอัตลักษณ์ทุกอย่างนะครับผมที่เป็นของ TRD นะครับฝาถังน้ำมันนะครับก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะวันนี้เติม E20 ได้นะครับผมนะ E91 ได้91 ได้นะครับ E20 ได้แม็กวงนี้เป็นไงครับยังไม่ได้ดูเลยนะครับขอดูความเรียบร้อยหน่อยนะครับปึ๊บ โอ้โห ไม่โดนนะฮะมีสะกิดนิดนึงนี่ นะครับด้านหลังนะครับมีก็มีนะครับไม่มีก็บอกไม่มีนะครับผมเนี่ยยางโยโกฮาม่านะครับเดซิเบลนะครับผม ปี 2021 นะครับยังใช้ได้อีกนานนะผมว่านะครับซุ้มล้อฝั่งนี้เป็นไงนะครับสาดเข้าไปดูแล้วนะครับ กระบอกโช้คยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ นะยังอยู่ในสภาพเดิมนะแล้วก็โครงสร้างภายในนะครับ สีเดิม นะยังอยู่นะครับผมนะเดิมๆเลยครับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของ ประตู นะครับทางด้านซ้ายนะครับ ลูบไปก็ เนี่ยไม่สากนะครับไม่นงเม็ดอายังอยู่นะครับซีลยางนะครับยังอยู่ตลอดทั้งเส้นนะครับทั้งฝานะ เวทการ์ดมีมาให้นะครับกระจกโตต้านะครับยังอยู่นะครับโอ้โหคันนี้พี่เอ้ยใครได้ไปผมว่าคุ้มมากนะครับเลเวลนะครับยังอยู่นะครับ เลเวลยังอยู่ครับ นี่นะครับผม แล้วก็ หมุดนะครับ หมุดยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับผมนะไม่มีประแจนะไม่เคยโดนประแจมานะครับ ดูความสมบูรณ์ของด้านในนะครับตรงนี้มีที่วางของให้อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับฝั่งคนนั่งข้างนะครับ ตัวนี้ ผมมองแล้วคล้ายๆกับตัวคาร์บอนเคปล่านะพยายามทำให้เหมือนนะครับก็เข้าธีมดีนะก็สวยดีนะครับมีที่วางแก้วให้หนึ่งจุดนะครับใส่เยติได้นะครับซอกประตูฝั่งนี้ครับเป็นไง นะปึ๊บ นี่นะฮะก็สวยงามสมบูรณ์ครับนะผมว่าไม่ใช่ตัว E นะตัวนี้นะครับน่าจะเป็นการเอาตัว J นะมาทำนะครับนะตัว J นะสัญลักษณ์คือไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับนะ แต่เป็นกระจกก้านนะครับนะแต่คุ้มค่าครับสำหรับ Sportivo คันนี้นะครับสวยนะฮะกระจกติดฟิล์มนะครับติดของลามิน่ามานะฮะติดของลามิน่ามา ออก ดำๆเขียวๆหน่อยนะครับสภาพนี้เลยนะใครที่สนใจนะคันนี้นะผมว่ามี60นะขนาด60นะครับผมนะก็ขับได้นะครับ กลางวันขับดีนะครับกลางคืนก็พอใช้ได้นะครับสำหรับฟิล์มขนาดนี้นะครับไปดูในห้องเครื่องครับ มาครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Toyota Vios 1.5 นะครับตัวนี้ยังเป็นรหัสเครื่อง 1NZ นะครับผมนะเครื่องนี้ใช้กันมายาวนานนะครับตั้งแต่ตัว Gen 1 นะครับจนถึง Gen 3 นะในยุคต้นๆนะครับ Gen 3 ในยุคต้นๆที่ยังไม่ เปลี่ยนเป็นตัวมา Dual VVTi นะครับหรือว่าตัว Minor Change นะครับตัวนี้ไม่ทนจริงนะครับไม่ใช้มาทุกวันนี้นะครับผมนะเครื่องทนเกียร์ทนจริงนะครับสำหรับ 1NZ นะครับ109 แรงม้านะครับสำหรับในท้องตลาดยุคนั้นนะฮะเครื่อง 1,200 ซีซีเนี่ยนะครับเป็นที่กล่าวขานกันนะครับสำหรับ 1NZ นะครับเครื่อง Vios เนี่ยตัวนี้แรงจริงนะครับแรงจริงประหยัดน้ำมันด้วยนะครับดูความสมบูรณ์ภายในนะครับ นี่นะครับน็อต หมุดน็อตต่างๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับนะฮะเพียงแต่ว่ายังมีคราบเกี่ยวกับความสะอาดแค่นั้นเองนะครับดูน็อตนะครับน็อตเดิมๆเลยนะฮะ ผมให้ไล่ไปดูเลยนะครับซีลนะ ซีลเดิมนะครับผมนะ สัญลักษณ์โตโยต้านะครับยังอยู่นะครับสแตมป์นะครับยังอยู่นะครับ รูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของฝาหน้าทุกอย่างนะครับเบ้าโช้คนะครับผม เม็ดอาร์คนะยังอยู่นะครับผมเดิมๆนะภายในนะครับเป็นไงนะฮะ นี่นะฮะน็อตข้างในนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหมุน ปุ๊บนี่ ไฟแบตเตอรี่นะครับสีเขียวเนี่ยยังอยู่ใช้งานได้ดีนะครับเป็นของ FB แต่แบตเตอรี่นะครับนะฮะแก้มหน้าแก้มขวาแก้มซ้ายนะครับยังอยู่ปกตินะครับอันนี้เบ้าโช้คฝั่งทางด้านขวานะครับน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ในส่วนของ อันนี้เป็นยางแท่นเครื่องนะครับยางแท่นเครื่อง นะสภาพนี้เลยนะ แล้วก็ตัว NZ นะครับ 1NZ นะดูง่ายมากนะครับฝาประเก็นฝาวาล์วนะครับอยู่ในฝั่งนี้นะครับสังเกตนะฮะจะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เนี่ย ไม่มีน้ำมันรั่วซึมมานะครับจากประเก็นฝาวาล์วเลยนะครับอันนี้เดิมๆนะแน่นๆไม่เคยถอดฝามาแน่นอนนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นนะครับด้านล่างนะครับแห้งๆนะครับไม่มีของกลิ่นน้ำมันที่ ซึมออกมานะครับเครื่องทนเกียร์ทนนะครับผมการันตีได้นะครับสำหรับ 1NZ นะครับใช้กันมาแบบโอ้โห ทนจริงครับ180,000นี่180,000 กิโลนี่นะฮะยังถือว่าจิ๊บๆนะครับยังไปได้เยอะนะครับสำหรับ 1NZ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะค่อนข้างถูกนะครับสำหรับอะไหล่นะครับชิ้นส่วนอะไหล่ซ่อมไหนก็ได้นะครับอูไหนก็ทำได้นะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับโช้คนะฮะ ผมเคยเปลี่ยนมา โช้คหลักร้อยแค่นั้นเองนะครับโช้คหลักร้อยนะครับ นะยางแท่นเครื่องไม่แพงเท่าไหร่นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอะไหล่ของ Vios นะครับไม่แพงเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะครับสำหรับ คนที่กำลังมองหารถนะครับอาจจะเป็นคันแรกนะครับหรือว่าเป็นรถใช้งานของประจำครอบครัวนะครับไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับขึ้นเขาลงห้วยได้นะครับ1NZ นะครับ ไปภูทับเบิกมาแล้วนะครับผมนะฮะสบายสบายนะครับภูทับเบิกนะครับไม่ได้ยากเลยนะฮะสบายมากนะครับผมบอกงี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ มาครับสำหรับ Toyota Vios นะครับ 1.5 นะครับตัว TRD Sportivo นะครับชุดแต่งรอบคันคันนี้นะครับ ล้อก็เป็นตัว TRD นะครับเนี่ยก็ได้ความคุ้มค่าประมาณนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถที่ เน้นใช้งานนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่เยอะนะครับเน้นใช้งานอะไรหาง่ายนะครับซ่อมง่ายนะครับทนเลยนะครับ กว่ามันจะเสียเนี่ยผมว่านานเลยครับที่ผมเท่าที่ผมใช้นะอันนี้จากการใช้งานจริงนะครับสำหรับตัว Vios นะครับกว่ามันจะเสียกว่ามันจะอะไรเนี่ยนานเหมือนกันนะครับแล้วเสียทีนึงก็เราแค่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรมันก็ ใช้งานได้ปกตินะครับแค่หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับสำหรับ ตัว Vios นะครับไม่แพงเลยครับนะใช้งานได้นานจริงๆนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับเพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ 5,000 นิดๆใครที่มีรายได้นะครับเป็น 2 เท่าค่างวดนะครับประมาณ 10,000 12,000 ประมาณนี้นะครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับเครดิตที่มีผ่อนก็คืออาจจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับผมผ่อนบัตรเครดิตอยู่นะครับขอให้มีเครดิตเกินปีนะครับผมนะหรือไม่เกินปีก็ได้นะครับลองมาปรึกษามาคุยละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมหาทางออกให้นะครับก็สามารถออกได้นะครับอาชีพนะครับพนักงานบริษัทนะครับพนักงานบริษัทมหาชนสลิปเงินเดือนนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับมีสลิปเงินเดือนเครดิตดีผมสามารถออกผลอนุมัติได้ภายใน1วันนะครับอาชีพอื่นๆนะครับค้าขายนะฮะค้าขาย มีเพจนะครับค้าขายออนไลน์สามารถออกได้ค้าขายมีหน้าร้านนะครับค้าขายตลาดนัดนะครับมาคุยรายละเอียดกันนะครับสามารถออกได้เหมือนกันนะครับเคยทำออกมาแล้วหลายเคสนะสำหรับค้าขายตลาดนัดนะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับผมนะขอให้มีเล่มเขียวนะครับแสดงที่ทำกินนะครับว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับทำกินเกี่ยวกับ การปลูกพืชชนิดไหนนะครับพืชสวนพืชไร่นะครับแจ้งมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือสปก.นะฮะได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับเลี้ยงหมูนะฮะเลี้ยง อะไรก็ตามนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่นะฮะเห็ดไม่เกี่ยวนะขอไปด้วยนะครับได้หมดเลยนะครับผมก็ส่งรายละเอียดมาคุยกันครับนะคันนี้นะผ่อนไม่แพงนะครับผมนะ ถ้ารายได้ไม่ถึงสามารถรวมรายได้กันได้นะครับสามีภรรยานะครับพ่อแม่บุตรพี่น้องนะครับนะรวมรายได้กันได้เดี๋ยวผมคำนวณเป็นค่างวดให้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 093-269-9898 ที่ให้เบอร์ไว้นี้นะครับหรือใน Line แอดนะครับมีแอดนำหน้านะครับ LENG นะครับ423นะครับเล้ง423นะครับทักทายกันมาใน Line แอดได้เลยนะครับแคปรูปคันนี้มาแล้วก็ส่งเข้ามาใน Line แอดได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยผมถือว่าผมรีวิวค่อนข้างละเอียดนะครับให้ความเห็นไปด้วยนะครับความเห็นนี่เกิดจากการใช้งานจริงๆนะครับของ Toyota Vios นะที่ใช้อยู่นะครับก็เครื่องทนเกียร์ทนนะครับใช้ดีจึงมาบอกต่อนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับโอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง vios มือ2ไว้ด้วยนะครับช่องนี้มีแต่ vios ล้วนๆนะครับผมนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันมานะครับผมโอเค EP นี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ